มันไม่มีทุกข์หรอกทุกวันนี้ไม่พอดี ไม่พอดีมันก็เลยเกินปกติ ถ้าปกติมันจะมีทุกข์อะไร การเกินปกติเกินพอดีเนี่ยมันจึงเป็นของไม่ดี ไอ้กิเลสมันทำให้เกิน เพราะนั้นความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสมันไม่มีคำว่าพอดีแล้ว ถ้าจะให้พอดีมันต้องเกิดขึ้นมาจาก การชำระการปัดกวาดการเช็ดถูการอบรม มันจึงจะพอดี ถ้าขาดการอบรมที่อย่างแล้วปุถุชนจะให้พอดีไม่มี มีแต่ขาดกับเกิน เกินกับขาดอยู่สองอย่าง พอดีมันไม่มีก็เลยจมอยู่แต่ในกองทุกข์ เพราะนั้นชีวิตของพวกเรามีคุณค่าอย่างมหาศาล การได้เกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าว่าเป็นลาภเป็นประเสริฐ การได้มาพบพระพุทธศาสนาเป็นลาภเป็นประเสริฐ การรักษาชีวิตจึงเป็นของยากแต่เรารักษาได้เป็นของประเสริฐ การได้ยินได้ฟังธรรมเป็นของยากแต่เราก็ได้ยินได้ฟังเป็นของประเสริฐ พวกเราล้วนแต่ได้ลาภอันประเสริฐที่สุดมาแล้ว คนอีกมากมายไก่กองที่ก็มีโอกาสเกิดอย่างเราเราทั้งท่านแต่ก็ไม่มีลาภ ไม่ได้ลาภเหมือนกับพวกเรา แต่พวกเราได้ลาภมาแบบนอนใจไม่ตื่นตัว ไม่ตื่นตัวที่จะรีบเร่งเอาประโยชน์แก่นสารสาระจากลาภที่เราได้มา เราก็เลยอยู่กับความเป็นบุคคลที่มีลาภได้ลาภ แต่ก็ไม่เพิ่มพูนเอาความมีลาภเนี่ยนะ มาเพิ่มพูนขึ้นไป ความนอนใจในชีวิต มันเป็นความประมาทที่น่าสลดสังเวช ชีวิตวันเวลาผ่านไปผ่านไป จะให้มันดีขึ้นมาโดยไม่อบรมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะดีขึ้นมาจากการอบรมเท่านั้นแหละ มีภายนอกมีมากก็มากเถอะ มีอะไรก็มีเถอะ ถ้าจิตใจไม่มีความสุขสักอย่างแล้วมันหาคุณค่าอะไรไม่ได้หรอก มียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบาลัยก็มี มีบริษัทบริวารมากมายไก่กองก็มีไว้เถอะ มีเงินทองเต็ม มากมายไก่กองเป็นมหาเศรษฐีก็เถอะ ถ้าจิตใจมีแต่ความเศร้าหมองจิตใจมีแต่ความขุ่นมัวจิตใจมีแต่ความทุกข์ กุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญอยู่ตลอด แล้วชีวิตทั้งชีวิตจะหาคุณค่ามาจากไหน ไอ้คุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้อยู่ที่เงินทองบริษัทบริวาร ไอ้เงินทองบริษัทบริวารยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายเหล่านั้นมันมีอยู่แล้วบนโลกนี้แหละ มันไม่ได้ของใหม่มาจากไหน มันมีตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิดมา แม้เราเกิดมาอยู่แต่ก็โลกมันก็มีอยู่นั่นเราตายจากโลกนี้มันก็ไม่ได้สาบสูญไปไหนมันก็มีอยู่ในโลกนี้ ของมันเป็นของโลก สมบัติของโลกเขามันก็อยู่คู่โลกนั่นแหละ มันจะมีอะไรพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้า เราวิเศษจากสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันวิเศษไปนานแล้ว แต่มันไม่วิเศษมันก็อยู่เป็นสมบัติของโลกอยู่อย่างนั้นแหละ พวกเราก็มาเกี่ยวข้องกันชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปี ลูบคำๆแล้วก็จากไป ถ้าจากไปด้วยความเบิกบานความผ่องใสก็ยังค่อยยัง น่ายกย่องน่าอนุโมทนาแต่ที่จากไปด้วยความเศร้าหมองนี่สิ จากไปด้วยความขุ่นมัวนี่สิ อันนี้น่าสลดสังเวช เพราะการที่เราอุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ เรามีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่ประเสริฐที่สุด พระองค์ได้ชี้แนวทางชี้วิธีการ จะก้าวไปสู่ความเบิกบานความผ่องใสอยู่ก็อยู่ด้วยความเบิกบานผ่องใสไปก็ไปด้วยความเบิกบานผ่องใส นี่เราประเสริฐอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ประเสริฐอยู่ที่การมียศถาบรรดาศักดิ์มีฐานะมีบริษัทบริวาร ถ้ามันประเสริฐอยู่ตรงนั้นเนี่ยชาวโลกมันประเสริฐไปหมดแล้ว มันไม่ต้องมาบ่น จมอยู่ในกองทุกอย่างทุกวันนี้นะ แต่นี่มันไม่ได้ประเสริฐเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันประเสริฐอยู่ที่ จิตใจดวงนี้จิตใจดวงทรงอรรถทรงธรรมดังเช่นพระพุทธเจ้าเห็นไหม พวกเรากราบท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิมา ยาวนานขนาดไหนมีใครเบื่อหน่ายในการกราบ สังฆังสรณังคัจฉามิกราบก็ได้อย่างแนบสนิท นี่แหละคุณค่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ วัตถุภายนอกสมบัติของโลกเลย มันประเสริฐอยู่ที่สมบัติคือธรรมมีอยู่ภายในจิตในใจของแต่ละท่านแต่ละคน แต่นี่สมบัติภายในจะเกิดขึ้นมาไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วเกิดขึ้นมาได้ จะให้ใครมาดลบันดาลก็เป็นไปไม่ได้ แต่มันจะเกิดขึ้นมามีขึ้นมาก็เพราะต่างท่านต่างคนต่างรีบเร่งพากันอบรมขึ้นมา อบรมชำระสิ่งที่มัน ครอบงำไว้นั่นแหละให้มันหลุดออกไปความวิเศษเกิดขึ้นเอง ไอ้ความวิเศษมันมีอยู่แต่ไม่สามารถปรากฏตัวตนออกมาได้ก็เพราะมันถูก ไอ้กิเลสทั้งหลายครอบงำไว้ มันจะไปโผล่มาได้ยังไง เหมือนกับน้ำนี่ในบึงในหนองเนี่ยดอกจอกดอกแหนมคุมไว้หมดนะ หนาตึ๊บไปด้วยดอกจอกดอกแหน น้ำจะใสสะอาดเย็นขนาดไหนก็ไม่เห็น ก็เหมือนกับน้ำไม่มีนะ ลองเบิกดอกจอกดอกแหนออกไปสิน้ำใสสะอาดเย็นอยู่ใต้นั่นแหละแสดงตัวตนอย่างแท้จริงเลย จิตของพวกเราก็เหมือนกัน มันถูกอวิชชาเป็นต้นเขาเนี่ยที่ครอบงำจิตใจของเรามากี่ภพกี่ชาติมา ปัญหาแต่เสกสรรปั้นแต่งในสิ่งที่จะมายุแย่มาเหยียบย่ำจิตใจอยู่ตลอดเวลา <coughs> พวกเราก็ยอมมันมากี่ภพกี่ชาติ ยอมมันมาอยู่เรื่อยเรื่อยๆเอาเราก็ไม่ว่ากันหรอกไอ้ที่เรายอมให้มันเหยียบมาก็เพราะ <coughs> เรายังไม่มีผู้นำมันประเสริฐ <coughs> เราก็เลยต้องจมอยู่ในความการเป็นข้าทาสของมันอยู่ตลอด แต่บัดนี้พวกเรามีผู้นำมันประเสริฐแล้วนี่พุทธังสรณังคัจฉามิใครจะประเสริฐยิ่งกว่านี้ นี่แหละผู้นำมันประเสริฐ พระพุทธเจ้าเป็นผู้นำมันประเสริฐเหนือสามโลกเลยไหม เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ที่ไหนยังหาความประเสริฐเท่าพระองค์ไม่ได้ เพราะนั้นเอาเรามีผู้นำที่ประเสริฐแล้วเดินตามพระองค์ท่านดิ เดินตามไป อย่าปล่อยให้จิตใจมันรกรุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆจากความนึกคิดปรุงแต่ง จมอยู่แต่ในกองทุกข์ กุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญอยู่ตลอดมันไม่ประเสริฐยิ่งจมลงด้วยนะ ถ้าเราปล่อยปละละเลยอย่างนั้น นับวันมันจะจมหนักไปจมหนักไปนะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อย ยิ่งสังขารมันเสื่อมโทรมลงไป ไอ้สิ่งที่มาเหยียบย่ำภายในจิตในใจมันก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นหนักขึ้นนะ นี่แหละจึงไม่ควรจะนอนใจ เอาสิพระพุทธเจ้าท่าน เดินไปก่อนเราแล้วเส้นทางที่ท่านเดินมีอะไร ศีลสมาธิปัญญา เดินไปบนเส้นทางนี้ ศีลพากันดูแลให้มันดีไม่ว่าใครจะอยู่ในศีลระดับไหนก็ตาม ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ต่างท่านต่างคนต่างให้ความสำคัญในศีลที่ตัวเราเอง ไม่ต้องไปดูศีลของคนอื่นไม่ต้องไปดูยอดไม้ใบหญ้าที่ไหนหรอก <coughs> ดูลงไปที่ตัวเราเนี่ยดูลงไปที่ใจของเราเนี่ย กิเลสที่มันแสดงตัวตนมานั่นมันยังมีโอกาสล้นขอบล้นเขตไหม มันยังมีโอกาสที่เอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันไหม ดูตรงนี้เท่านั้นแหละ ถ้าแม้กิเลสมันยังมีอยู่แต่มันไม่สามารถนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน ศีลของเราก็บริสุทธิ์ แม้ใจของเรายังไม่บริสุทธิ์นั่นแหละแต่ศีลมันอยู่ภายนอกศีลไม่ได้อยู่ภายใน ศีลมันอยู่ที่กายวาจาของเราไม่ได้ไปสร้างโทษน้อยใหญ่ นี่ศีลมันอยู่ตรงนี้ ส่วนใจที่จะบริสุทธิ์ได้มันต้องบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ปัญญาที่มีสมาธิเป็นตัวหนุน ตัวศีลนี่เป็นตัวปูพื้นฐานให้แก่ จิตใจของเราด้วยภายนอกด้วยกายวาจาของเราเท่านั้น เพราะถ้ามีคนที่มีศีลมันไม่ล่วงศีลแล้วมันไม่มีปริโภทความกังวลอะไร เกี่ยวกับการพูดการจาก็เรียกว่าการกระทำมันไม่มีความกังวล ที่จะเข้ามาครอบงำจิตใจจิตใจก็เบาสบายอยู่ที่ไหนก็เบาสบายแต่มีศีลแล้ว อยู่ในป่าก็สบายอยู่ในเมืองก็สบาย อยู่ในวัดอยู่ในบ้านสบายหมดแล้ว สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติ นี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันมีศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานมา แม้จะไม่ได้สมบูรณ์ เพราะศีลด้วยศีลตัวเดียวแต่ก็เป็นมีศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานพระนิพพานก็ยังมีศีลเป็นพื้นฐาน ร้องใครอยากไปพระนิพพานเราเป็นคนไม่มีศีลนี่ ทุศีลอยู่ตลอดเวลาภาวนาก็ภาวนาเถอะไอ้ที่จะได้ไปนิพพานยังเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะนั้นไม่ว่าความสุขหรือไม่ว่าโภคทรัพย์สมบัติหรือไม่ว่าพระนิพพาน ก็ล้วนแต่มีศีลเป็นพื้นฐานนั่นแหละปูพื้นฐานด้วยศีล พอมีพื้นฐานเป็นศีลแล้วมันก็ก้าวเดินไปข้างหน้าก้าวเดินไปสู่ความสุขก้าวเดินไปสู่โภคทรัพย์สมบัติก้าวเดินไปสู่พระนิพพานได้ เพราะมีศีลเป็นพื้นฐานแล้ว เรื่องสมาธิเรื่องปัญญามันก็หนุนเข้ามาได้ แต่จิตที่จะบริสุทธิ์ได้มันต้องอาศัยด้วยปัญญา ปัญญาไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันเกิดขึ้นมาได้ที่ไหนล่ะปัญญาต้องเกิดขึ้นมาจากการชอบคิด ชอบคิดชอบค้นชอบพิจารณาแยกแยะคลี่คลาย เข้าไป ตามสภาพความเป็นจริงมันน่ะแล้วนี่แหละจึงเรียกว่าเป็นปัญญา แต่ถ้าไม่คลี่คลายไปตามสภาพความเป็นจริงมันเนี่ยปล่อยให้โมหะความลุ่มหลงเอาไปใช้ ก็ใช้มาผูกมัด ใช้มาหลอกตัวเราเองมันก็เลยเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ไป แต่ถ้ามาคิดพิจารณามันถูกต้องตามสภาพความเป็นจริงมันเป็นมรรคขึ้นมาทันทีเป็นเครื่องแก้ไขทันทีเลย การพิจารณาของเราที่ปัญญามันจะมีความแหลมคมในการพิจารณาได้มันก็ต้องอาศัยสมาธิเป็นตัวหนุน เพราะสมาธิเนี่ยจะสร้างกำลังขึ้นมา กำลังเนี่ยให้เกิดขึ้นต่อ ในจิตของเราเอง เหมือนกับเราตัวเราเองมีกำลังสิ่งที่มาสร้างให้ตัวร่างกายเรามีกำลังก็คือ การบำรุงดูแลร่างกายการพักผ่อน การกินอยู่ ร่างกายมีความสมบูรณ์ก็มีแรง พอมีแรงก็พร้อมจะไปทำงานกำลังแรงกายตัวนี้มันหนุนให้การงานสำเร็จได้ง่าย สมาธิก็เหมือนกันนะ สมาธิเป็นกำลังของใจ มันก็หนุนปัญญาเข้าไปคลี่คลายพิจารณาแยกแยะ เข้าไปมีความละเอียดมีความรอบคอบมีความแยบคายในการคิดพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงของมัน พิจารณาตามสภาพความเป็นจริงมันเอาโมหะความลุ่มหลงหนาขนาดไหนก็ตามปิดบังความจริงไว้กี่ภพกี่ชาติก็ตามเถอะ ทนต่อปัญญาที่มีตัวสมาธิเป็นตัวหนุนไม่ได้หรอก การพิจารณาอะไรก็ตาม พิจารณาสิ่งที่มีอยู่นั่นแหละ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ไปพิจารณา ดินฟ้าอากาศที่ไหนนะไม่ได้ไปพิจารณานู่นในพรหมโลกที่ไหนแต่พิจารณาในสิ่งที่มีอยู่แล้วในพระองค์นั่นแหละ เรามาพิจารณาดูในตัวพวกเรามีไหม อนิจจังทุกขังอนัตตามีหรือเปล่า กายเวทนาจิตธรรมก็ล้วนแต่มีเท่านั้นแต่สติปัฏฐานทั้งสี่ หรือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็มีอยู่ด้วยกันทุกท่านทุกคน แต่มีอยู่แต่ก็ไม่เคยเอามาเป็นประโยชน์แก่นสารสาระเลยก็เลยหลงติดแต่สิ่งเหล่านี้หลงติดยึดในสิ่งที่มี แต่พระพุทธเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเอาปัญญามาคลี่คลายแยกแยะไต่ตอง ในสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ย พอพิจารณาแยกแยะคลี่คลายก็ไปเรื่อยเรื่อยๆมัน ไอ้โมหะความลุ่มหลงที่มันครอบงำไว้มันก็เบาบางไปเพราะมันถูกปัญญาชำระ เข้าไปชำระเข้าไป มันเบาบางเข้าไปสักวันหนึ่งหลุดสะบั้นออกไปจากการครอบงำจิต เท่านั้นแหละความจริงมันเปิดเผยออกมา ความจริงมันเปิดเผยออกมาวิปัสสนาความรู้แจ้งมันเกิดขึ้น อุปทานมันอยู่ไม่ได้หรอกอุปทานความยึดมั่นถือมั่น เพราะความยึดมั่นถือมั่นมันมาจาก ตัวโมหะความลุ่มหลงที่ครอบงำไว้ พอปัญญามันรู้แจ้งขึ้นมาเนี่ยวิปัสสนาความรู้แจ้งเกิดขึ้นโมหะมันจะอยู่ได้ยังไง นี่แหละการพิจารณาการประพฤติปฏิบัติของพวกเราท่านทั้งหลายการที่จะปล่อยปละละเลยและให้เป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมเองเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้พระพุทธเจ้าท่านไม่ต้องมาทนทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญจนจะแทบเป็นแทบตายถึง6 ปีหรอ พระองค์ก็อยู่เฉยๆเสพสุขไป แล้วก็สำเร็จมรรคสำเร็จผลไปได้ นี่มันไม่เป็นอย่างนั้น ขนาดพระองค์ได้สร้างบารมีมามากมายไก่กอง จนเหลือที่จะเกินกำลังที่จะนับได้ ขนาดนั้นพระองค์จะต้องมา งมโขงลองผิดลองถูกจมอยู่ในความทุกข์ยากแสนเข็ญอยู่ถึง6 ปีลองมาพิจารณาดู แล้วพวกเราเพียงแค่ลูบๆคำๆแล้วก็จะให้รู้แจ้งเห็นจริงไปเลย มันก็จะเกินศาสดาแซงศาสดาของเราเกินไป เอาสิศาสดาของเราเป็นยังไงอ่ะเดินตามพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเดินมาด้วยความยากความลำบากเราไม่ต้องไปเรียกหาความสะดวกสบายหรอในการปฏิบัติ การทำงานทุกอย่างเหมือนกัน ทำงานทางโลกหาเงินหาทองหายศถาบรรดาศักดิ์อย่าไปเรียกร้องความสะดวกสบาย ไอ้ความสะดวกสบายไม่ใช่เส้นทางของความสำเร็จ เดินไปเถอะบนความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว นั่นแหละเป็นเส้นทางของความสำเร็จเป็นเส้นทางของความเจริญก้าวหน้า เราหมั่นพิจารณาลงไปอย่าไปปล่อยจิตใจของเรามันรกรุงรังไปด้วย อารมณ์เรื่องราวที่มันแผดเผาอยู่ตลอดเวลาปล่อยปละละเลยมันหนาขึ้นหนาขึ้น เหมือนกับบ้านเรือนของเราเนี่ยแหละ ถ้าเราไม่ได้รับการปัดฝาดเช็ดถูชำระปล่อยมันปล่อยปละละเลยมันนับวันมันจะสกปรกมากขึ้นนะ ไม่ใช่นานวันแล้วมันจะสะอาดขึ้นเองมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันมีแต่สกปรกขึ้นสกปรกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนมันหนาซึ่งจะเกินกำลังที่เราจะไปชำระสะสางมันออกได้นะ แต่ถ้าเรารีบเร่งชำระสะสางปัดกวาดเช็ดถูมันซะเดี๋ยวนี้ แม้มันสกปรกอยู่ก็ตามเถอะ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในเกินความสามารถของเราที่เราจะไปสามารถไปชำระปัดกวาดเช็ดถูให้ความสกปรกมันหลุดออกไป หมดไป พอชำระความสกปรกหมดสิ้นไปความสะอาดไม่ต้องไปถามหาหรอกมันเกิดขึ้นมาเป็นธรรมชาติดิ้นความสกปรกหลุดออกไปนั่นแหละ พอบ้านเรือนมันสะอาดก็น่าอยู่น่าอาศัยจะกินอยู่หลับนอนโอ้สบาย จิตใจของพวกเราก็เหมือนกันนะ ปล่อยมันอยู่เฉยๆปล่อยมันเรื่อยๆเฉยๆแฉะๆแล้วจะให้มัน สะอาดให้มัน มีความเบิกบานมีความผ่องใสในตัวมันเองมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันก็มีแต่นับวันสกปรกเข้าสกปรกเข้าก็จมลงไปในกองทุกข์แหละ จมลงไปในกองเดือดร้อนกองฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญ กองกุ้มอกกุ้มใจนั่น มันจะง่ายไปในทางนั้นมันจะจมลงไปในทางนั้น เอาเป็นหน้าที่ของเราจะต้องมาปัดกวาดเช็ดถูมันนี่ เช็ดถูมันเข้าไป น้ำศีลน้ำธรรมโดยเฉพาะรวมเข้าไปแล้วคือจิตภาวนา จิตภาวนานี่อย่าขาดเด็ดขาดเลยล่ะ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ได้เป็นพระพุทธเจ้าให้พวกเรากราบไหว้ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเกิดขึ้นมาจากการภาวนานะ เพราะนั้นเราผู้เป็นสาวกอย่ามองข้ามการภาวนาให้ความสำคัญเหนือยิ่งไปสิ่งอื่นใด เพราะนั้นการภาวนามันก็ต้องมีความต่อเนื่องอย่าขาดวรรคขาดตอน ภาวนา3 วันดี4 วันไข้ ทิ้งทิ้งกว้างๆเอาบ้างทิ้งบ้างทิ้งบ้างเอาบ้าง ผลที่สุดมันไม่ได้ประสบผล จากการปฏิบัติมานานวันนานวันนานเดือนนานปีไป ยิ่งเบื่อหน่ายยิ่งขี้เกียจเท่านั้นนะผลที่สุด ตัดทางของตัวเองซะเลย หมดเส้นทางที่จะเดินไปสู่มรรคผลนิพพาน เพราะตัวเราเองมันตัดทางของเราตัวเราเอง เอาสิมันจะยากลำบากยังไงก็พากัน เดินไปตามเส้นทางที่พระพุทธเจ้าได้พานำ เดินไปแล้ว ภาวนาเข้าไปอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบให้ได้ วันไหนวันไหนภาวนาก็ไม่เคยมีความสงบเลย มันจะสมกับนักความเป็นนักภาวนาเลย แต่ภาวนาไม่สงบเราก็ต้องสังเกตดูเพราะเหตุใดมันจึงไม่สงบล่ะ ก็เพราะสติมันไม่แน่นหนามั่นคงพอไม่ใช่เลย จิตมันจะปลีกแวะออกไปจากบทธรรมที่ยกขึ้นมากำกับจิตไปเล่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายตลอด นั่นแหละแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้จิตจะให้มันสงบได้ไง มันก็มีแต่กระเพื่อมไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกระทบกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายนั่นแหละ เราไม่ต้องการให้จิตมันเล่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง มันก็ต้องสร้างตัวสติเอาตัวสตินี่แหละกำกับไว้ให้แน่น แต่ถ้าสติมันกำกับไว้ได้แน่นไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้วมันไม่เนิ่นช้าหรอก จิตละเอียดเข้าไปถึงที่สุดก็คือสงบ พอจิตที่มีความสงบแล้วโอ้ยตอนนี้ เห็นชัดเจนถึงความอัศจรรย์ของจิต นัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี นะพระพุทธเจ้ากล่าวไว้แต่นานนมนานนี้แล้ว พอได้สัมผัสกับความสุขจากความสงบเท่านั้นจากนี้ฝากเป็นฝากตายได้ทุ่มเป็นทุ่มตายได้นะ ตามความเพียร จิตที่มีความสงบมันมีกำลังวังชาอย่างยิ่ง จากนี้ไปเอาหนุนลงไปสิ หนุนปัญญาเข้าไปคลี่คลายพิจารณาเข้าไป การพิจารณาเนี่ยอย่าทิ้งเรื่องรูป การพิจารณารูปนี่เป็นความสำคัญอย่างยิ่งเลย เรียกว่ากายคตาสติ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหาก อาจารย์ท่านใดไม่สอนศิษย์ถึง การพิจารณากายมองข้ามกายไปอาจจะเป็นเหตุตัดมรรคตัดผลนิพพานของลูกศิษย์ได้ เพราะนั้นการที่พวกเรามาติดมันยึดมันหลงมัวเมาลุ่มหลงมันออกไปจากกายนี้ทั้งนั้นเลย พอยึดในกายนี้ว่ามันเป็นอัตตาเป็นตัวตนก็เสกสรรปั้นแต่ง ของเราของเราไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ทุกข์ก็ยังเป็นของเราว่าไง อย่าไปว่าแต่สุขเลยทุกข์ยังเป็นของเรา เพราะเราไม่ต้องการของเราเราไม่ต้องการเราเลยมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความทุรนทุราย จมไปกับกองทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น นักปฏิบัติจะพากันนอนใจ ปัญญาอย่าอยู่เฉยๆคิดพิจารณาลงไป สติกำกับความคิดนั่นแหละอย่าให้ปีกแวะออกไปจากการคิดคิดอะไรก็คิดเถอะ แต่คิดอยู่ในวงของอรรถของธรรมแล้วมีแต่กำไรไม่มีขาดทุนหรอก คิดไปสิอนิจจัง ความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่กายของเราเนี่ย มีแต่แปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไป ไอ้ความแปรเปลี่ยนเนี่ยเราจะนอนใจได้ไงล่ะ เนี่ยพิจารณาเข้าไป มันแปรเปลี่ยนไปสู่ความแตกดับทั้งนั้นแปรเปลี่ยนไม่แปรเปลี่ยนไปสู่ความเจริญ มันแปรเปลี่ยนไปสู่ความเสื่อมความแตกดับ พิจารณาดู ทุกอย่างเลย ขันไหนก็ขันนี่แหละขันนั้นเลย อนิจจังทางนั้น ทุกขังทางนั้นอนัตตาทางนั้น ดูตามสภาพความเป็นจริงมันเลย มันจะรู้หรือไม่รู้ไม่ต้องเอามาเป็นเกณฑ์ ขอให้เราพิจารณาเข้าไปเถอะมันจะไม่รู้ได้ยังไง นักปฏิบัติ อย่าพากันนอนใจเลย วันเวลาที่มันผ่านไป รีบเร่งสร้างอรรถสร้างธรรมขึ้นมาเต็มหัวจิตหัวใจของแต่ละท่านแต่ละคนใจมีอรรถมีธรรมเดียวอยู่ที่ไหนก็สุข สุขขังวัตตะสุขขังวัตตะสุขหนอสุขหนออยู่นั่น คำว่าสุขอันนี้สุขเพราะเกิดธรรมะขึ้นมา ธรรมะที่เกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาด้วยจิตตภาวนาการภาวนาของเราเนี่ยแหละ ออกจะนั่งอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามเรียกว่านั่งภาวนาหรือเดินจงกรมเนี่ย จะยกบทธรรมใดมาพิจารณาพิจารณาเข้าไปคุยเขี่ยมันลงไป ท่องเที่ยวลงไปในสิ่งเหล่านั้นน่ะ อนิจจังดูนี่มีอะไรไหมอนิจจัง ทุกขังมีอะไรทนอยู่ในสภาพเดิมของมันได้ไหม อนัตตามันมีอะไรเป็นไปตามที่เราปรารถนาเราต้องการดูนี่ นี่ พิจารณาก็ไปเรื่อยเรื่อยๆไปอุปทานความยึดมั่นถือมั่นหามันคลายออกคลายออกเอง กายตรงนี้ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าก็ปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะ ดูที่มันปฏิกูลไหมล่ะถ้ามันเป็นซากศพแล้วอ่ะ ถึงแม้มันยังไม่เป็นซากศพสิ่งที่ไหลเข้าไหลออกก็ล้วนแต่ปฏิกูลทั้งนั้น นี่นักปฏิบัติแต่ ตีหัวจิตหัวใจตัวเองให้อยู่ในวงของอรรถของธรรมเท่านั้นแหละ อย่าปลีกแวะออกนอกลู่นอกทาง อย่าไปเห็นภายนอกอรรถนอกธรรมมีของเป็นของมีคุณค่าเป็นของวิเศษ แต่วิเศษเนี่ยชาวโลกมันวิเศษไปแล้วนะ แต่นี่มันไม่วิเศษ ถ้าพวกเราให้ความสำคัญว่าการปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งภาวนาเอามันจริงๆจังๆมันไม่เนิ่นช้า ไม่เนิ่นช้ามันจะต้องรู้ ต้องเห็น แต่รู้เห็นในอรรถในธรรมเพียงนิดเดียวก็ภูมิใจที่สุดเลยนะ ไม่มีอะไรจะภูมิใจเท่ากับจิตสัมผัสกับธรรมะ จึงให้พากันตั้งใจอย่าพากันงอมืองอเท้า ในการงอมืองอเท้ากลัวแต่ยากลำบาก มันมีแต่ยิ่งแต่ทำให้ลำบากหนักขึ้นไปนี้ ทำให้ทุกข์มากขึ้น หาทางออกไม่เจอหรอก พากันตั้งใจ ต่อจากนี้ไปสวดมนต์ทำวัดค่ำกันสักครู่หนึ่ง พยายามที่จะต้องปล่อยวาง ปริโภทความกังวลทุกสิ่งทุกประการออกไปจากจิตจากใจของเราให้สิ้น อย่าไปให้ความสำคัญทุกสิ่งทุกประการ แม้ร่างกายในขณะนี้เราก็ต้องทอดทุระปล่อยวางเขา ให้เขาเป็นไปโดยธรรมชาติของเขาเองเขาจะเป็นอย่างไรพอเป็นเขาก็เป็นพอหายก็หายพอเกิดก็เกิดพอดับก็ดับ เราอย่าไปส่งจิตออกไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเขาเขาไม่เคยมายุ่งวุ่นวายกับจิตใจของเรา แต่จิตใจของเราไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเอง มันจึงเป็นเครื่องก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราไม่ให้หยั่งเข้าสู่ความสงบ เพราะฉะนั้นการจะทำความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจของเราเองนั้นเราต้องปล่อยวาง ปริโภท ความกังวลทุกสิ่งทุกประการออกไปให้สิ้น อย่าปล่อยจิตปล่อยใจของเราออกไปเกาะเกี่ยวยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเขา เมื่อเราปล่อยวางได้อย่างนี้แล้ว การกำหนดบทบริกรรมหรือธรรมที่เรายกขึ้นมากำกับจิตไว้ด้วยความมีสติ สติก็จะกำกับจิตไว้ ได้อย่างแนบแน่นอยู่กับบทธรรมนั้น เมื่อการกำหนดจิตอยู่กับบทธรรมได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้ว จิตนั้น จะละเอียดเข้าไปร่มเย็นเบิกบานผ่องใสจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจดวงนี้ จากนั้นเมื่อจิตที่ละเอียดเข้าไปจนพอแล้วจิตจะรวมตัวเข้าสู่ความสงบอย่างแท้จริง นั่นแหละเราจะสัมผัสกับความสงบ ด้วยการกระทำบำเพ็ญของเราหรือด้วยสติที่กำกับจิตไว้อย่างเหนียวแน่น ต่อจากนั้นนับจากจิตที่มีความสงบ รวมตัวแล้ว จิตนั้นจะเป็นจิตที่มีความหนักแน่นมั่นคงควรค่าต่อการพิจารณาธรรมอย่างยิ่ง เพราะนั้นการพิจารณาธรรมด้วยจิตที่มีสมาธิเป็นตัวหนุนนั้น การพิจารณาแต่ละครั้งแต่ละครั้งจะเห็นคุณค่าเห็นผลจากการพิจารณาอย่างปฏิเสธไม่ได้ ความเป็นจริงมีอย่างไร ปัญญาก็จะ เข้าไปคลี่คลายความจริงนั้นให้เปิดเผยออกมาต่อจิตดวงนี้ อย่างแท้จริงไม่มีสิ่งใดจะสามารถปิดบัง ปัญญาดวงที่มี สมาธิเป็นตัวหนุนได้อย่างแท้จริง เพราะนั้นการพิจารณาด้วยปัญญาที่มีสมาธิเป็นตัวหนุนนั้น นับครั้งนับคราวหรือนับวันเวลาที่เราพิจารณาไปไปก็มีแต่การชำระจิต ให้เบาบางจางออกไปจากสิ่งที่ทับถมหมักหมมอยู่ภายในจิตในใจ จนถึงที่สุดสามารถชำระให้หลุดล่วงออกไปแม้นอวิชชาก็อยู่ไม่ได้ นี่แหละเกิดขึ้นมาจากความภาคความเพียร ของเราเอง สิ่งที่ควรวางเราก็ต้องวางในขณะนี้สิ่งที่ควรยึดเราก็ต้องยึดในขณะนี้ สิ่งที่ควรวางก็คือภายนอกออกไปจากงานของเราในขณะนี้ทุกสิ่งทุกประการวางมันให้หมด ยึดเอางานของเราเป็นที่ตั้ง ด้วยการกำหนดจดจ่อลงไปด้วยความมีสติ เมื่อเราทำอย่างปฏิบัติอย่างนี้แล้วการปฏิบัติธรรมของเราจึงจะเกิดผล ให้พวกเราได้ภูมิอกภูมิใจในตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจทำความสงบกันต่อไปพากันตั้งใจ